เอ็ม วี สูงไหมฮะ
งบทำ เอ็ม วี เหรอครับ บริษัทตอนนี้เราติดลบแล้วครับ เราทำเพื่อทุกอย่างเป็นแบบ charity เพื่อการกุศล
เสียหน้าไม่ได้
เสียหน้าไม่ได้ครับ
เออเราเลือก
เลือกเองครับเลือกเองคือได้ไปทำ live session ครับผมเพลงแค่น้องชายกับกับขุนพล แล้วก็พอไปปุ๊บก็รู้สึกว่า เอ้ย เราก็น่าจะกลับมาร่วมงานกันนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลย plan กันตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับผมแล้วก็เลยคุยกับพี่ยงเลยแล้วพี่ยงเขาก็รับปากว่าเขาจะทำให้ตั้งแต่วันนั้นเลย ก็เลยกลายเป็นโปรเจกต์นี้ครับผมก็เลยไปถ่าย เอ็ม วี กันที่เอ่อพระเอก เอ็ม วี รอบนี้เป็นน้องขุนพลครับผมเป็นการกลับมาร่วมงานกันในรอบ สาม ปีครับแล้วก็ผู้กำกับรอบนี้ได้เป็นพี่ยงมากำกับให้ครับ
โอ้พี่ยุลงมือเองเลยเหรอ
อะอย่างขุนพล
พี่ยงกำกับเองเลยครับ
อะอย่างขุนพลเขาเปลี่ยนไปเยอะไหมจากวันแรกที่เราเจอ
ก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ ก็โตขึ้น แน่นขึ้น สูงขึ้น หมายถึงแบบว่าตัวเขาใหญ่ขึ้นเออเพราะว่าเขาโตขึ้นไงพี่
นะฮะ
อะไรนะ
เออ
ไม่ได้โดนกันเลย ใช่ เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันไง เพื่อนกันจะไม่จับกันเยอะ
อ๋อ แต่เด็
ขุนพลเรา
อะไรนะ
เออสักท่อนหนึ่งเพลงหนึ่ง
<laughs>
อ่ะแป๊บนึงยังไม่กดจ้ะ
เดี๋ยวให้
อย่าเพิ่ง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 
อย่าเพิ่งนะพี่
อ่า
ได้ครับ
อ่ะโอเคไป
มา
เพื่อนกันภาษาอะไรชอบทำให้ฉันนั้นนอนใจสั่นชอบไปตกหลุมรักบ้าบออยู่อย่างนี้ใจมันก็ทนไม่ไหวถ้าบอกรักกับเธอออกไปนี่มันจะผิดมากมาย I like you I like you ถ้าทำให้เธอโกรธก็ขอโทษละกัน บ้าบอพี่ พูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อะไรนะ
คือแทงเข้าไปหรือเปล่า
น่าจะถูกแล้ว
เรื่องไหนเรื่องหนัง
คิดว่าล่ะ
เออร้องเพลงดีขึ้นเยอะมากพี่เก่งมาก
พี่ก็ถามเรื่องถามเรื่องหนัง
แถวแถวนั้นก็ไปเป็นกำลังใจตอนเขาถ่ายไหม
คนแถวๆนั้น คนฝรั่งเศส พี่ลิพี่เรียนภาษาแบบภาษาฝรั่งเศสมาอ่า
แล้วคนแถวอังกฤษ
คนแถวอังกฤษพี่เรียนภาษาอังกฤษมา ไม่ตอบอะไรเลย
คนแถวอังกฤษช่วยให้คำปรึกษาเพลงนี้ยังไงบ้าง
เขาเขาชอบเพลงนี้นะฮะ
ให้เขาฟังเป็นคนแรกเลยไหมคะ
เขาน่าจะได้ฟังก่อนพี่เพราะว่าพี่เบลน่าจะเปิดให้เขาฟังก่อน
เอาละฟังก่อนสิ
เขาฟังก่อนพี่ เขาบอกเขาชอบเพลงนี้เขาแบบอยากได้เพลงนี้ไปร้อง
เออเขามีคอมเมนต์อะไรบ้าง
อืม ก็ไม่มีนะครับเขาก็บอกว่าน่ารักดี
ชมคนหรือชมเพลง
หมายถึงเพลงหรือคนร้อง
อ่าฮะหมายถึงคุณพล
อ๋อ
อ๋อ
เปลี่ยนเลย
ช็อตทำไมช็อตกลับทำไม
<laughs> ชอบตัวเองด้วย
มันมีความยาก
แล้วทำไมเราถึงไม่ให้เลือกเขาเป็นพระเอก เอ็ม วี เองเลย
เออไม่เขาเป็นไปสิ
ก็ เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันในซองแดงแต่งผีแล้วไงอ่าเราก็อยากให้แบบเก็บ
อ๋อ
moment นี้ไว้ให้เธอคนเดียวเลย
อ่า
แต่ว่าจริง